สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไขปริศนาโรงแรมนำสบู่ที่ใช้แล้วไปทำอะไรต่อ ก่อนจะรู้ความจริงสุดอึ้ง กลายเป็นไวรัลสุดอึ้งที่โลกโซเชียลให้ความสนใจ เมื่อผู้ใช้ TikTok ชื่อ Science Insider เผยแพร่คลิปวิดีโอพาไปไขปริศนาโรงงานสบู่รีไซเคิล Clean the World ในต่างประเทศ โดยสบู่ที่ใช้แล้วเหล่านี้ผ่านการฆ่าเชื้อ และผลิตเป็นสบู่ใหม่ จากคลิปจะเห็นสบู่หลายล้านก้อนซึ่งมาจากโรงแรมทั่วโลก โดยขั้นตอนแรกของการทำสบู่ใหม่จะถูกใส่เข้าไปในเครื่อง จากนั้นนำไปสับสบู่จนกระทั่งกำจัดขนหรือผม บีบให้เป็นรูปร่างทีละก้อน นำไปอุ่นและผสมกับน้ำและสารฟอกขาว เป็นเวลา เจ็ดถึงแปด นาที เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และสุดท้ายก็ส่งไปยังเครื่องอื่น เพื่อทำสบู่ก้อนใหม่ ทั้งนี้ตามสถิติของ Clean World องค์กรได้เปิดเผยว่าได้แจกจ่ายสบู่ไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ ล้านแท่งตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง เป็นต้นมา และได้ให้บริการแก่โรงแรมทั่วโลก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประเทศ งานนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป มีผู้ชมมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านครั้ง ชาวโซเชียลก็มีเสียงแตกและแบ่งเป็นสองฝ่าย บางคนมองไปถึงการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า ขณะที่อีกหลายคนรับไม่ได้ ไม่ควรนำกลับมาใช้ใหม่ และเริ่มระแวงการใช้บริการในโรงแรม ลองนึกภาพว่าถ้าในสบู่มีขนหรือผมจะเป็นอย่างไร คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า บางทีโรงแรมอาจจะเลิกใช้สบู่แล้วหันมาใช้แบบขวดแทนก็ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ